สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบูล Rocket Sound ครับผม
เม Rocket Sound ค่ะ
วันนี้นัตตี้ไม่อยู่
เอ๊ะ เราแอบมาทำอะไรกัน
แอบมาแบบสนุกสนุกดีกว่าขำๆขำๆ
บูมเมรีวิวนะ
ใช่ใช่วันนี้อยู่กับที่งาน Rocket Sound Expo นะครับ
โอ้งานอะไรอ่ะ Expo เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูโชว์รูมของเรานะคะว่ามีความสะดวกสบายอะไรบ้าง ก็คือ 1 จะมีโซฟารับรองลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีเครื่องทำกาแฟสดด้วยค่ะ
ตามเลยครับผม นี่
ให้คุณบูมทำให้ดีกว่า
เครื่องทำกาแฟสดนะครับ
มีขนมด้วยนะ
มีขนมคุกกี้ให้ทานด้วยนะครับผม
มีขนมด้วยนะคะ เต็มที่เลย
เสร็จแล้วครับผมกาแฟสดของเราวันนี้นะครับที่ Rocket Sound นะครับผมน่าทานมากนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟลูกค้า
พี่เมย์ทำอะไรครับ
อ๋อบริการขนมนิดนึงค่
เอานี่เลย
อ่า
ะ ทานคู่กับขนมค่ะ
กาแฟครับผมครับกับของหวานนะครับทานให้อร่อยนะครับเอ๊ะถ้าลูกค้าหิวข้าวเหรอครับเราต้องไปไหนไปข้างนอกหรือ
บริการค่ะ
KFC ไหมหรือว่าที่นี่มีบริการ
ไม่เรามีกะเพราค่ะกะเพราขึ้นชื่อของ
โอ้โห
Rocket Sound นะคะ
โอ้โหมีกะเพราให้ทานด้วยนะ
เรามีกะเพรา มีข้าวไข่เจียว ข้าวผัด หมูทอดกระเทียมพริกไทยที่ขึ้นชื่อค่ะ
ใช่ ใช่ครับมาที่นี่นะครับใช้ชีวิตสนุกสบายมาก
มีทั้งกับข้าวอาหารกาแฟที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
นอนรอได้สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการนานๆ อาจจะเมื่อยล้า เรามีบริการเก้าอี้นวดค่ะ มีไว้บริการคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ได้ โอเคครับเราดูบรรยากาศภายในแล้วนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานติดตั้งที่อาคารติดตั้งเราบ้างเดี๋ยวพาไปดูครับผม
มาดูงานติดตั้งกันค่ะนี่อาคารติดตั้งค่ะ
ครับผมอาคารติดตั้งเรานะครับเชิญครับ
โอเคเชิญค่ะ
มีรถมากมายนะครับตอนนี้เข้ามาติดตั้งจอแล้วกล้องมองหลังด้านนี้นะครับไฮไลท์เป็น
อ๋อ
Mini Cooper สีน้ำเงินนะครับชุดนี้ก็มาอัปเกรดเรื่องของ processor นะครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่รักรถมากๆนะคะ สบายใจได้เพราะว่าทุกจุดของเราค่ะ ตามอาคารจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ แล้วก็มีระบบสัญญาณการขโมยด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่
สบายใจได้หายห่วงค่ะ พื้นที่ของเราค่อนข้างใหญ่จอดรถได้สะดวกสบายค่ะ
ครับงานติดตั้งนะครับผมทุกคันเนี่ยเราก็มีเรื่องของซีลกันรอยนะครับเพื่อไม่ให้มีรอยนะครับของลูกค้าที่มาที่นี่ถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับในการติดตั้งที่
เรามาดูอีกคันไหม
Rocket Sound นะครับผมตอนนี้นะครับก็มีงานติดตั้งอีกคันหนึ่งที่กำลังติดตั้งอยู่ครับด้านนี้นะครับผม
นี่ตรงนี้เลย
นี่เลย
เอ๊ะแวบๆเห็นคุณลูกค้าดูงานติดตั้งด้วย
ใช่เดี๋ยวเราลองไปทักทายลูกค้าดีกว่านะครับผม
คุณบุญ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
ก็มาติดเครื่องเสียงครับ
ครับผมมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ถ้ามาติดที่เนี่ยครับ
อ๋อ
ครับผมวันนี้มีอะไรมาติดบ้างครับผมติดอะไรบ้างครับ
ใช้บริการ ลำโพงครับแล้วก็เป็น
ก็มี power amp ด้านหลังก็เห็น
แอม
power amp
ตู้ซับ
ตู้ซับ 12 นิ้วคู่
นี่แสดงว่าเป็นคนฟังหนัก
ใช่
<laughs> หนักแบบไหนหนักไกลแบบ
ได้หมดครับทั้งใกล้ทั้งไกลครับ
ได้หมดนะ ทำไมถึงมาเลือกใช้บริการที่ Rocket Sound ครับผม
ก็คือสินค้ามีคุณภาพบริการดีครับครับผม
ไม่ทราบว่าคันนี้คันที่เท่าไหร่แล้วครับ
คันที่ 4 ครับคันที่ 4 ครับ
คันที่สี่โอ้โหคันที่สี่เป็นลูกค้าที่ยาวนานนะครับและรัก Rocket มากโอ้โห
ครับตั้งแต่สาขา สาขาแรกนะ
อ๋อสาขาแรกเลยโอ้โ
อ๋
ครับผม
ห
อลูกค้าเก่าแก่จริงๆนะคะเนี่ย
ลูกค้าเก่าแก่มากนะครับผม
ครับผม
หลายสิบปีเนาะ
หลายสิบปีแล้วนะครับผม
ครับผม
เป็นลูกค้าเก่าแต่ไม่แก่นะคะ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับผม
ครับผม
ผมมากนะ
<laughs>
ครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสำหรับลูกค้าเลยที่สนใจนะครับตอนนี้เรามีงาน Rocket Sound Expo นะครับผมเรียนเชิญได้ที่โชว์รูม Rocket Sound ได้เลยนะครับผม
มีถึงเมื่อไหร่นะสิ้นปีใช่ไหมคะ
โอ้โหงานนี้จัดถึงสิ้นปีเลยนะครับผม
เริ่มแล้วนะคะ
ถ้าลูกค้าสนใจแวะมาทานกาแฟก่อนก็ได้มาทานข้าวนะครับมาฟังเสียงก่อนนะครับผมมีห้อง test room
มาฟังเสียงก่อน เรามีห้อง test room อยู่ 2 ห้องนะคะ
ใช่ครับ
ให้ได้ทดลองเสียงก่อนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องเสียงนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เวลาเหมาะสมที่สุดละเพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษแคมเปญผ่อนของแถมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ร้านเราตั้งที่รัชดาปากซอย 36 นะครับผมหรือติดต่อช่องทาง Facebook นะครับหรือ YouTube Channel Rocket Sound และ Line @Rocket Sound นะครับผม
ส่วนเบอร์ติดต่อก็ 027929999 นะคะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย